สำหรับลักษณะอากาศทั่วไปนะครับประจำวันที่ 7 นะครับกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2566 นะครับสภาพอากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนนะครับปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้นะครับก็คือภาคอีสานของเรานั่นเองนะครับซึ่งลักษณะนี้ส่งผลทำให้ลมนะครับที่พัดนะครับลมใต้ที่พัดเนี่ยนะครับและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเนี่ยนำความชื้นเนี่ยจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับก็คือทางแถวบุรีรัมย์อะไรทางนี้นะทางภาคอีสานตอนล่างเนี่ยนะครับแล้วก็ภาคกลางด้วยนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับมีลักษณะเช่นนี้นะครับทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองนะครับเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ร่วมกับมีหมอกในตอนเช้านะครับโดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงด้วยบ้านใครนะครับมีสภาพอากาศอย่างไรสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ณตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ขอให้ระมัดระวังอันตรายจากการสัญจรนะครับเพราะว่ามีหมอกจัดด้วยนะครับในช่วงนี้สำหรับเกษตรกรนะครับก็ควรเตรียมการป้องกันนะครับระมัดระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นจากผลผลิตทางการเกษตรในระยะนี้เอาไว้ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ได้ข่าวแผ่นดินไหวนะครับที่ประเทศตุรกีนะครับผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับ พี่น้องชาวตุรกีด้วยนะครับเพราะว่าโอ้โหรุนแรงจริงๆนะครับใครที่เห็นภาพข่าวแล้วเนาะก็ โหมันแบบ สั่นจนแบบตึกถล่มอ่ะท่านก็ลองคิดดูว่าแผ่นดินมันไหวจนตึกถล่มอ่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจ ให้กับพี่น้องชาวตุรกีด้วยนะครับเมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะ มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียวนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะครับไปกันที่ภาคเหนือนะครับสำหรับภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับมีหมอกในตอนเช้านะครับแล้วก็อุณหภูมิลดลง 1-3 องศาต่ำสุด 15 องศานะครับแล้วก็สูงสุดเนี่ย36 องศาเซลเซียสนะครับไปต่อกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีอากาศเย็นนะครับมีหมอกในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาและบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุด 11-16 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสนะครับภาคกลางนะครับมีหมอกตอนเช้านะครับบางๆไม่หนามากนะครับแล้วก็มีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดอุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสนะครับ ไปต่อกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีหมอกบางๆในตอนเช้านะครับแล้วก็มีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่นะครับอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสนะครับไปต่อกันที่ภาคตะวันออกนะครับมีหมอกบางในตอนเช้านะครับแล้วก็มีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียสคลื่นนะครับต่ำกว่า 1 เมตรนะครับทางฝั่งทะเลอันดามันคลื่นก็เบาลงนะครับต่ำกว่า 1 เมตรเช่นกันนะครับทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะครับทางฝั่งอ่าวไทยเนาะคลื่นก็ประมาณ 1 เมตรเท่านั้นเองนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับลงไปก็มีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับพื้นที่ในทะเลที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับในช่วงนี้ส่วนสภาพอากาศทางภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดตรังและสตูลนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับแผนภาพที่เป็นกราฟิกนะครับวันนี้นะครับสภาพฝุ่นเป็นอย่างไรนะครับสภาพฝนฟ้านะครับจะตกในช่วงเวลาเท่าไหร่นะครับวันไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับช่วง7วันที่จะถึงเนี่ยก็จะมีฝนฟ้าคะนองนะครับไปทั่ว ทุกภาคเลยนะครับสำหรับประเทศไทยสำหรับสภาพฝุ่นนะครับจังหวัดเชียงใหม่ดีขึ้นแล้วนะครับเชียงใหม่เชียงรายดีขึ้นมากเลยนะครับตอนนี้เป็นโซนสีฟ้านะครับโซนสีฟ้าก็จะไม่ทำอันตรายกับ คนที่มีสภาพร่างกายอ่อนแอเนาะนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับในช่วงกรุงเทพมหานครก็จะเป็นโซนสีเหลืองแล้วฝุ่นบางลงนะครับแต่จะไปหนานะครับหนาตัวนะครับตรงช่วงโคกสำโรงวัดม่วงนะครับบ้านลำนาลายนะครับเนี่ยครับช่วงวิเชียรบุรีนะครับก็คือแถว จังหวัด โคราชนะครับ นครราชสีมานะครับแล้วก็แถวนครสวรรค์เนี่ยตรงรอยต่อระหว่างตรงนี้นะครับสระบุรีตรงนี้นะครับที่ มี สภาพฝุ่นเยอะนะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับวันนี้วันอังคารนะครับช่วงเช้าเดี๋ยวเราไปดูว่าสภาพฝุ่นจะเป็นอย่างไร ช่วงเช้านะครับก็ฝุ่นก็จะพัดออกไปเรื่อยๆนะครับพอ 11 โมงนะครับเที่ยงนะครับก็จะมีลมเนี่ยพัดฝุ่นออกไปนะครับฝุ่นก็จะหนาตัวในช่วงตอนเช้านะครับ พอช่วงเย็นนะครับก็จะเป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยทั้งประเทศเลยนะครับนี่นะครับก็มีปริมาณฝุ่นลดลงเพราะว่าน่าจะมีปริมาณน้ำฝนเนี่ยมาชะล้างฝุ่นที่ล่องลอยอยู่ในอากาศนะครับออกไปนะครับบางทีเรามองไม่เห็นนะครับว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันรุนแรงขนาดไหนท่านก็ลองคิดดูว่า เวลาเราสูด ฝุ่นเข้าไปมันไม่สามารถกรองได้มันก็จะติดอยู่ในปอดของท่านแล้วพอระยะเวลานานขึ้นนานขึ้นยาวไปอายุท่านมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้มันอาจจะไม่ส่งผลเนาะแต่พอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะส่งผล กลับมาย้อนหลังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพฝนนะครับเป็นอย่างไรนะครับใน ช่วง 24 ชั่วโมงว่ามีฝนฟ้าคะนองในช่วง ใดบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนนี้ 6 โมงนะครับก็ยังไม่มีฝนตกนะครับแต่พอผ่านไปนะครับ 12 นาฬิกาพอช่วง 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะครับวันนี้นะครับจะมีฝนตกนะครับนี่จังหวัดนครราชสีมานะครับก็จะมีฝนตกทั่วเลยกรุงเทพมหานครฝนตกด้วยนะครับแล้วก็ โซนกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ทางโพชัยนะครับโพชัยนะครับเนี่ยร้อยเอ็ดนะครับก็จะมีฝนตกแล้วก็หล่มสักด้วยนะครับเพชรบูรณ์นะครับก็จะมีฝนตกนะครับแล้วก็ทางแถบสวนผึ้งลงมาเนาะนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับ ราชบุรีนะครับก็จะมีฝนตกนะครับแล้วก็ไปทางภาคใต้นะครับก็จะเป็นจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็กระบี่นะครับตรังนะครับหาดใหญ่นะครับยะลานราธิวาสนี่จะหนักเลยนะครับทางภาคใต้นะครับจะเป็นหนักที่ จังหวัดยะลานราธิวาสนะครับสุไหงโกลกนี่นะครับเบตงนะครับตกหนักเลยนะครับเพราะว่า ปริมาณน้ำฝนจะเยอะมากเลยนะครับสำหรับอำเภอเบตงนะครับแล้วก็บ้านจุฬาภรณ์พัฒนานะครับตรงนี้ก็เป็นเขตติดต่อกันเนาะนะครับพี่น้องที่อยู่ในโซนทางภาคใต้ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับกับ ฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับในวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับที่วันนี้ที่ผมนำมาเสนอกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บ้านใครนะครับ มีสภาพอากาศเป็นอย่างไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์นะครับสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับสภาพอากาศในเช้าวันนี้นะครับ ใครอยากจะให้ผมนำเสนอในเรื่องอะไรนะครับก็สามารถทิ้งข้อมูลทิ้ง ข้อสังเกตนะครับเอาไว้ได้ว่าอยากจะให้นายเอกนำเสนอในเรื่องนี้นี่นี่นี่นะครับ ในทุกๆวันผมก็จะพยายามจะปรับปรุงนะครับคอนเทนต์นะครับเนื้อหาที่ เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่ดูกันอยู่ทุกวันก็สามารถ แลกเปลี่ยนกันได้ว่าอยากจะดูเรื่องอะไรนะครับผมจะได้ไปติดตามมาให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ